ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายในวันนี้ จะได้กล่าวถึงการดับ หรือความดับ ของ ตัวกูของกู ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าการเกิดขึ้นแห่งตัวกูของกู คือ การตั้งใจไว้ผิด เพราะฉะนั้น การตั้งจิตไว้ถูก ตั้งใจไว้ถูกจึงเป็นรากฐานแห่งความดับ หรือดับอยู่ แห่งตัวกูของกู ตลอดเวลาที่มีการตั้งจิตไว้ถูก ความดับของตัวกูก็มีอยู่เพียงนั้น ไม่ว่าการกระทำนั้นๆจะเป็นไปโดยการประจวบเหมาะบังเอิญ หรือว่าเป็นไปเพราะการใช้อำนาจ ของการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นอำนาจของสมาธิเป็นต้น ที่เข้าไปปิดกั้นโอกาส แห่งการเกิดขึ้นของตัวกู ไว้ตลอดเวลาเหล่านั้น หรือว่าเป็นเพราะอำนาจของวิชาหรือปัญญาซึ่งเป็นไปถึงที่สุด อันเป็นการตัดราก แห่งตัวกูของกูเสียได้โดยสิ้นเชิงก็ตาม ล้วนแต่กล่าวได้ว่าในขณะนั้น มีภาวะแห่งความดับของตัวกูของกูด้วยกันทั้งนั้น ต่างกันแต่ว่า อย่างที่หนึ่งเป็นไปอย่างผิวเผินอย่างที่สอง เป็นไปได้ตลอดเวลาที่ยังมีการบังคับ และอย่างที่สามเป็นการดับสนิทเพราะทำลายรากเหง้าของมันเสียได้โดยสิ้นเชิง และความดับที่เราประสงค์ในที่นี้หมายถึงอย่างที่สามโดยเฉพาะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ควรทำความเข้าใจ ในอย่างที่หนึ่งและอย่างที่สอง กันให้เพียงพอด้วยเหมือนกัน เพื่อป้องกันความสำคัญผิด หรือความสับสนนั่นเอง การไม่ปรากฏตัวของตัวกูอย่างที่หนึ่ง ซึ่งเรียกว่ามีได้ด้วยอำนาจของการประจวบเหมาะ หมายถึงขณะนั้นเผอิญมีสิ่งบางสิ่ง ซึ่งจะเป็นการได้เห็น หรือได้ฟังหรือได้อ่านอยู่ก็ตาม หรือว่าได้อารมณ์ซึ่งเป็นความเงียบสงัด ไม่ชวนให้เกิดความคิดนึกอะไรมาทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูอยู่ได้เป็นเวลาระยะหนึ่ง นานตลอดเวลาที่ความรู้สึกสลดสังเวชเป็นต้นมีอยู่ หรือว่าจิตยังว่างอยู่ก็ตาม ลักษณะดังที่กล่าวนี้ มีได้เป็นได้ ในคนธรรมดาสามัญทั่วๆไปแม้ด้วยความไม่ตั้งใจ และจะเป็นได้มากเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่เลือกอยู่ในที่ที่เหมาะสม มีสิ่งแวดล้อมหรือมีการสมาคมกับบุคคลที่เหมาะสม หรือแม้แต่ดินฟ้าอากาศที่เหมาะสม ซึ่งพอจะเรียกได้สั้นๆว่า เป็นความสบายหรือสัปปายะในทางจิตนั่นเอง อาการอย่างนี้ พอที่จะเรียกได้ว่าตทังควิมุตติ คือการพ้นไปจากอำนาจของตัวกูของกู ด้วยอำนาจของสิ่งที่บังเอิญประจวบเหมาะ แม้แต่จริตนิสัยของคนบางคน ที่ธรรมชาติสร้างมาให้เป็นผู้มีจิตใจ ว่างจากตัวกูได้ง่ายๆคือมีความรู้สึกว่าตัวกูของกูเกิดขึ้นได้โดยยาก อันนี้ก็ต้องนับรวมอยู่ในข้อนี้ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่า ลักษณะเช่นนี้ ไม่เกี่ยวกับความรู้หรืออำนาจของสมาธิเป็นต้นเลย แต่ว่าเป็นความประจวบเหมาะหรือที่เรียกว่า coincidence มากกว่า สำหรับ ความดับแห่งตัวกูอย่างที่สอง ซึ่งเป็นไปด้วยอำนาจ ของการประพฤติหรือการกระทำทางจิต ซึ่งยังไม่ใช่ทางปัญญา นั่นหมายถึงลักษณะหมายถึงการที่ ในขณะนั้นมีการทำจิตให้จิตอยู่กับอารมณ์ของสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งตามแบบของการทำสมาธิซึ่งมีอยู่มากมาย จิตที่กำลังอยู่ในสถานะที่เปรียบเหมือนกับวัวที่ถูกผูกติดอยู่กับแอก คืออารมณ์ของสมาธิ ไม่มีโอกาสที่จะหนีไปหาอารมณ์อื่นได้ตามที่มันชอบ ความรู้สึกว่าตัวกูของกูจึงไม่อาจจะเกิดขึ้นในขณะนั้น ความว่างจากตัวกูของกูในลักษณะเช่นนี้ เราจะเห็นได้ว่า เห็นได้ชัดทีเดียวว่า ไม่ใช่เป็นไปโดยบังเอิญ แต่เป็นไปโดยอาศัยการกระทำที่เอาจริงเอาจัง โดยวิธีที่จะเหนี่ยวรั้งเอาจิตไว้ในอารมณ์ที่บริสุทธิ์ คืออารมณ์ล้วนๆที่ไม่เป็นที่เกิดแห่งตัวกูดังกล่าวแล้ว แต่แม้ว่าอารมณ์ในที่นี้ จะนำมาซึ่งความรู้สึกที่เป็นตัวกู ของกูบ้างในเมื่อเผลอไปยึดถือเข้า ก็จะเป็นไปแต่ในทางที่ดีคือเป็นตัวกูของกูฝ่ายดียังไม่มีอันตรายแต่ประการใด และยังมีทาง ที่จะทำลายให้จางไปหายไป ด้วยการปฏิบัติในขั้นต่อไปของการทำสมาธิที่ถูกต้องได้ ตัวอย่างเช่น ในการทำอานาปานสติภาวนา ในระยะแรกทำจิตให้เป็นสมาธิได้สำเร็จ เมื่อเกิดสุขเวทนาขึ้นมาจากสมาธิ หรือฌาน นั่น ถ้ามีสติสัมปชัญญะเพียงพอคือมีการกระทำที่ถูกวิธีอยู่ ตลอดเวลาเหล่านั้น จิตก็ไม่อาจจะจับฉวยเอาอารมณ์นั้นถึงขนาดที่จะเกิดความรู้สึกว่าตัวกูของกูไปได้ มีแต่การที่จะพิจารณาต่อไปตามลำดับตามลำดับ ซึ่งเป็นการปฏิบัติในระยะที่สองคือการพิจารณาว่าแม้ความสุขที่เกิดจากฌานนี้ก็ยังเป็นมายา คือเป็นสักว่าเวทนาที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้น ตัวกูของกูก็ไม่อาจจะเกิด ส่วนในกรณีที่เผลอสติหรือทำผิดวิธีนั้น หมายถึงการพอใจอย่างหลงไหลในสุขเวทนานั้น หรือถึงกับเกิดความรู้สึกทะนงว่าตนประสบผลสำเร็จในคุณวิเศษแล้ว ดังนี้เป็นต้น ตัวกูของกูก็จะเกิดและจะเกิดอย่างยิ่งตามลำดับ อย่างนี้จะไปโทษสมาธิ หรือคุณสมบัติของสมาธินั่นก็ไม่ถูก เพราะว่าในขณะนั้นมันไม่เป็นสมาธิเสียแล้ว แม้ว่าจะเป็นการตั้งต้นมาด้วยการทำสมาธิก็ตาม แต่ถ้าคนยังสามารถดำรงตนอยู่ในสมาธิไปตามร่องตามรอยของสมาธิจนกระทั่งเกิดฌาน อำนาจของสมาธิก็มีอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้โอกาสแก่การเกิดขึ้นของความรู้สึกว่าตัวกูของกู ลักษณะที่เป็นอย่างนี้ เราเรียกกันว่าวิกขัมภนวิมุตติ คือ การพ้นไปจากอำนาจของตัวกูของกู โดยการอาศัยสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาปิดกั้นทางเกิดแห่งตัวกูของกูไว้อย่างหนักแน่น และอย่างเฉลียวฉลาดด้วย การพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อกลบอารมณ์ร้าย เช่นการพยายามสวดมนต์ภาวนาอย่างยิ่ง เพื่อกลบอารมณ์ร้ายที่เป็นฝ่ายตัวกูของกู ก็ทำสำเร็จก็นับรวมเข้าไว้ในข้อนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการกระทำเล็กๆน้อยๆซึ่งคนธรรมดาสามัญก็ทำได้ แม้ที่สุด แต่เรื่องที่สอนเด็กๆให้นับหนึ่งถึงสิบ ก่อนแต่ที่จะโกรธใคร แล้วก็นับไว้เรื่อยไปจนความโกรธเกิดขึ้นไม่ได้ แม้ว่าอย่างนี้ก็นับรวมไว้ในข้อนี้ ทั้งนี้เป็นหลักสั้นๆที่ว่าต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่ง ไม่ใช่มันไปมันไม่ใช่มันเป็นไปโดยบังเอิญ ดังนั้น จึงแตกต่างจากอย่างที่หนึ่งที่กล่าวมาแล้วข้างต้น และเราเรียกมันว่าด้วยอำนาจการกระทำทางจิต แม้จะใช้อุบายวิธีที่ฉลาดอย่างไร ก็ยังจัดว่าเป็นการกระทำทางจิต ยังไม่ใช่การกระทำ ทางปัญญา ทีนี้ สำหรับความดับตัวกูอย่างที่สาม คือด้วยการกระทำทางปัญญานั้น หมายถึงอุบายที่แยกคายไปกว่านั้นมาก และไม่ใช่เป็นการกระทำ ที่เป็นการบีบบังคับโดยตรง แต่เป็นการกระทำที่เรียกว่าเป็นการถอนรากเหง้าขึ้นมาทำลายเสียโดยสิ้นเชิง ตัวอย่างสำหรับการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นให้เข้าใจชัด เช่น ในการทำลายหญ้ารกเช่นหญ้าคา ถ้าเอามีดเอาพร้ามาฟาดอย่างผิวเผิน หญ้าคาก็หายหน้าไปพักหนึ่งแล้วก็งอกขึ้นมาอีก หรือว่าถ้าเอาอะไรมาทับ มาปิดไว้หญ้าคาก็หายหน้าไปเหมือนกัน แต่เมื่อเอาของทับปิดออกไปแล้วหญ้าคาก็จะกลับปรากฏอีก ในโอกาสหนึ่ง แต่ก็ยังมีผลนานกว่าวิธีที่หนึ่ง ทีนี้ วิธีที่สามก็ขุดรากหญ้าคาขึ้นเผาเสียให้หมด การหายไปของหญ้าคาก็เป็นการถาวร เมื่อเราสมมติ ว่าตัวกูของกู เป็นหญ้าคา การปฏิบัติอย่างวิธีที่สามซึ่งเป็นไปในทางปัญญานั้น ก็เหมือนกับการขุดรากหญ้าคา ขึ้นมาทำลายเสียด้วยการเผาเป็นต้นนั่นเอง เราได้ทราบกันมาแล้ว แต่ขั้นต้นว่า อวิชชาเป็นรากเหง้าของตัวกูของกู การทำลายอวิชชาเสียนั่นเองเป็นการดับตัวกูของกูในขั้นนี้ และเพราะเราใช้วิชาหรือปัญญามาเป็นเครื่องทำลายอวิชชา ไม่ได้ใช้กำลังจิตล้วนๆอย่างวิธีที่สอง เราจึงเรียกการกระทำอย่างนี้ว่า เป็นไปด้วยอำนาจของปัญญา และเราเรียก เราเรียกความดับ แห่งตัวกูของกูในลักษณะเช่นนี้ว่าสมุจเฉทวิมุตติ เป็นการดับตัวกูด้วยการถอนรากเหง้าขึ้นโดยสิ้นเชิง เมื่อเปรียบเทียบกันดูก็จะเห็นได้ว่า อย่างแรกหรืออย่างต่ำที่สุดนั้น อาศัยอำนาจของการประจวบเหมาะ อย่างที่สองหรืออย่างกลางนั้น อาศัยอำนาจของจิต ที่ปฏิบัติถูกตามวิธี ส่วนอย่างที่สามหรืออย่างสูงนั้น อาศัยอำนาจของปัญญา มันจึงต่างกันอย่างที่จะปะปนกันไม่ได้ แต่ถึงกระนั้น ก็ยังอาจจะเนื่องกันในฐานะเป็นอุปกรณ์ หรือเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมแก่กันและกันได้ตามสมควรแก่กรณี หรือถ้าจะมองกันในอีกลักษณะหนึ่ง ก็อาจจะเห็นได้ว่า เป็นบันไดให้แก่กันและกันสูงขึ้นไปตามลำดับ กล่าวคือ ในขั้นแรกเรารู้จักเลือกที่อยู่ หรือการเป็นอยู่ให้เหมาะสมเพื่อให้มีสิ่งแวดล้อม ซึ่งล้วนแต่จะให้เกิดความบังเอิญชนิดที่เป็นประโยชน์แก่เราให้มากที่สุด แม้แต่การจัดการวางเครื่องใช้ไม้สอยในที่อยู่อาศัยก็ยังจัดให้เป็นไปในลักษณะที่จะช่วยแวดล้อมให้จิตมีความสงบเย็น ไม่เป็นทางให้เกิดความรู้สึกตัวกูของกู ได้ง่าย นี้ก็เป็นอย่างต่ำที่สุดแล้ว เมื่อเราเป็นอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ซึ่งอารมณ์ร้ายเกิดขึ้นได้โดยยาก ก็ย่อมจะเป็นการส่งเสริมให้มีการกระทำในขั้นที่สอง คือการฝึกจิตให้เป็นสมาธิโดยตรงได้ง่ายขึ้น เพราะเราประสบความสำเร็จในขั้นที่สองนี้แล้ว ก็ยิ่งเป็นการง่าย แต่การกระทำในทางปัญญา ที่จะเป็นไปอย่างแรงกล้า ถึงขนาดที่จะทำการขุดรากตัวกูของกูได้สิ้นเชิงจริงๆ เพราะฉะนั้น จึงเป็นอันกล่าวได้ว่า สิ่งทั้งสามนี้เนื่องกัน เป็นปัจจัยให้แก่กันและกัน สำหรับรายละเอียด ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติจะเป็นอย่างไรนั้น จะได้กล่าวถึงในโอกาสข้างหน้าในตอนอันว่าด้วยการปฏิบัติหรือวิธีปฏิบัติ สำหรับในที่นี้ มุ่งหมายเพียงแต่จะชี้ให้เห็นเสียก่อนว่า ความดับไปหรือหายหน้าไปแห่งตัวกูของกู นั้นมีอยู่เป็นสามชั้นหรือเป็นสามระดับดังที่กล่าวมานี้ ซึ่งทุกคนควรจะสังเกตหรือพิจารณาให้เห็นว่า มันมีอยู่จริง มันได้มีอยู่จริงหรือได้เป็นอยู่จริงแก่เรามากน้อยเพียงไร และในลักษณะไหนโดยเฉพาะให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งเสียก่อน ก็จะเป็นการง่ายและสะดวกแก่การที่จะปฏิบัติโดยตรงสืบไป สิ่งที่น่าสังเกตมีอยู่อย่างหนึ่ง ข้อนี้ ได้แก่ข้อที่ว่า แม้คนเราจะได้พบกันกับความดับไปแห่งตัวกูของกูที่เป็นไปด้วยอำนาจการบังเอิญ คือการดับอย่างวิธีที่หนึ่งนั้นอยู่บ่อยๆก็ตาม แต่ก็หามีใครสนใจ หรือสังเกตไม่ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ควรสนใจความสนใจของเขามุ่งไปแต่เรื่องที่กำลังอยากกำลังต้องการ กำลังสนุกสนาน ไม่สนใจกับเรื่องของความว่างจากความต้องการ หรือขณะเวลาที่จิตว่างจากความต้องการ หรือแม้แต่รสชาติของจิตที่ว่างจากความต้องการ เขาจึงไม่มีโอกาสที่จะรู้สึกต่อภาวะของจิตที่ว่างจากตัวกูของกู หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือความดับไปแห่งตัวกูของกู ด้วยอำนาจการบังเอิญ ดังที่กล่าวนี้ อันนี้ เป็นเหตุให้เขาไม่สนใจ และมองข้ามความดับไปแห่งตัวกูของกูซึ่งที่แท้ก็มีอยู่บ่อยๆหรือมีอยู่เกลื่อนกลาดไปก็ว่าได้ เมื่อไม่สนใจเพราะไม่รู้จักแล้วมันก็มีค่าเท่ากับไม่มี เหมือนกับไก่ที่เดินไปบนกองเพชรพลอย มันก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรที่น่าสนใจหรือมีอะไรที่มีค่า แต่จะไปรู้สึกว่ามีค่า ก็ตรงที่ข้าวสารกับเม็ดหนึ่งที่ตกอยู่ด้วยเท่านั้น อาการอย่างนี้ มีอยู่ แม้ในอุบาสกอุบาสิกา ตลอดถึงชาววัดที่เป็นบรรพชิต จนกระทั่งเกิดความเคยชินเป็นนิสัย ฉะนั้น การตั้งต้นการปฏิบัติ เกี่ยวกับการดับของตัวกูของกูจึงก่อรูปขึ้นไม่ได้ นี้ก็จะเป็นไปในทางตรงกันข้าม คือเป็นไปในทางที่เป็นการเกิดขึ้นแห่งตัวกูของกูเสียประพฤติ จึงไม่ได้รับ แม้แต่ความดับของตัวกูชนิดที่เป็นขั้นต่ำที่สุด คือที่เป็นไปด้วยการบังเอิญดังที่กล่าวแล้ว ถ้าไก่ ยังไม่อาจจะกลายเป็นคน หรือว่าคนก็ยังคงเป็นเหมือนไก่อยู่เพียงใดแล้ว เพชรพลอยอย่างมากมายในพระพุทธศาสนา ก็จะยังเป็นหมันอยู่เพียงนั้น เพชรพลอยในที่นี้เราหมายถึงเพชรพลอยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ รวมกันทั้งหมดนั่นเอง แต่เราถือว่าการดับไปแห่งตัวกูเป็นยอดของพระธรรมหรือเป็นธรรม ชั้นสูงสุด คือเป็นบรมธรรมทีเดียว เพราะเป็นไปเพื่อการไม่เบียดเบียนตนและ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ในทุกวิถีทางถึงที่สุดจริงๆ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราจะต้องหันมาสนใจ กับการจะเลือกเอาเพชรพลอยชนิดใดชนิดหนึ่งหรือประเภทใดประเภทหนึ่ง กล่าวคือการดับไปแห่งตัวกูชนิดใดชนิดหนึ่งที่เหมาะแก่เรา แล้วนำเอาเข้ามาสู่การประดับประดาของเราเป็นประเดิมเริ่มแรกเสียก่อน สำหรับจะได้ทำให้ก้าวหน้าไปตามลำดับเพื่อถึงที่สุด ในโอกาสข้างหน้า